ได้ไหม ทำไมสถานีเราถึงได้เป็นแบบนี้เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะเธอหรือเปล่าก่อนไม่เคยเหงา เพราะเธอหรือใคร ก่อนไม่เคยรู
ณเดชน์
้ ณเดชน์ร้องเพราะใช่ไหมครับ
เพราะมีคนอย่างแกไง สถานีเราถึงได้ตกต่ำได้แย่ถึงขนาดนี้ ทำไมแกไม่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดฮะเป็นยามแต่เสออยากจะเป็นนักร้องไปเฝ้าประตูเลยไป
วันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก วันไหนสำนึกแล้วเธอจะเสียใจ
มีแก้วงามอยู่ในมือเธอไม่เคยห่วงอะไรทุย เฮ้ย
มิวสิก ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะครองโสดความสาวให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านา ประเดี๋ยวก็แก่เกินการมันเรือขึ้นคานเกยท่า ใครจะมาเมียงมาวู้และไม้ตาไว้ชราหย่อนยา โอ้ยโอ้ย
เป็นไรไหมครับพี่
โอ้ยหยุดหยุด ลบ อย่ามาแตะต้องเสื้อผ้าพี่สกปรก
พี่แต่งตัวแบบนี้ หรือว่าพี่จะเป็น เฮ้ยนี่พี่เป็นนักร้องเหรอครับ
แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยมมาบาลไม่สงสาร
พี่ครับพี่ครับ พี่ครับ พอดีผมมาหาเฮียลุยอะครับ ก็ไปทางไหนยังไงช่วยบอกผมหน่อยครับ
นี่ ก่อนไปหาเฮียลุยอะ อะไรเสียพี่ก่อนไหม
อ๋อเซ็นพี่เหรอครับผมว่าผมไปหาเฮียลุยเลยดีกว่าครับไปยังไงครับ
นี่ มาหาเฮียลุย
ครับ
อยากจะเป็นนักร้องหรือว่าดาราละสิเนี่ย พี่ดูก่อนนะ หน้าตาตีตี เกาหลีใช้ได้นี่ แต่พี่ว่านะ อย่างมากก็เป็นได้แค่พริตตี้อะ ถ้าระดับซุปตาแล้ว มันต้องหน้าไทยอินเตอร์อินเตอร์อย่างพี่ไอ้น้อง
พี่ครับผมไม่ได้มาเป็นศิลปินครับพี่
<laughs> อ่ะ มาสมัครงาน ที่นี่ไม่รับคนเพิ่มเชิญ get out
เอ้ยพี่ผมยัง
ยังดื้อเลยหมอนี่เดี๋ยวพี่จะโทรเรียกรปภให้มาลากคอออกไปเลยนะถ้าไม่ไปอ่ะ
จริงเหรอครับ
อาท้าทาย ไม่เชื่อ ดูลองดู เหรอ เราพอ ช่วยมาเคลียร์คนแถวนี้ออกไปจากบริษัทของเราเดี๋ยวนี้เกะกะมาก ผมเป็นรปภที่นี่ครับ เชิญ เชิญ
สนุกมากไหมครับพี่ยามณเดชน์
รู้จักชื่อผม
ใช่ พี่ยามณเดชน์ แต่ก่อนชื่อพี่ยามหยิก พอย้ายมากรุงเทพใช่ไหมพี่ก็เปลี่ยนชื่อเพื่อจะให้มันทันสมัย
ถูกของมัน
พี่อยากเป็นนักร้องใช่ไหมครับ เลยชอบร้องเพลง ก็เลยเข้ามาสมัครที่บริษัทนี้
ไม่รู้ได้อีก
เผื่อว่าจะมีแมวมองมาเห็น
สิ
แต่ไม่มีอ่ะ
เฮ้ย
พ่อชื่อหมู
เฮ้ย
แม่ชื่อเป็ด
เฮ้ย
บ้านอยู่มหาสารคาม
พอ
ณเดชน์
อะไรฮะ
ใคร
ฮะ
ใคร
เอาพี่
อ้าวคุณเบน
พี่ลุยสวัสดีครับ
สวัสดีครับกำลังรออยู่เลยครับ
ครับผม
ณเดชน์
ครับ
นี่คุณเบนลูกชายท่านประธานสถานีเรา
ลูกชายท่านประธาน
ครับ
สวัสดีครับพี่ดีเจครับ คือว่า ผมอยากจะขอเพลงให้แฟนผมหน่อยครับ แต่ว่าผมจำชื่อเพลงไม่ได้ อะไรนะ งั้นเดี๋ยวผมร้องให้พี่ฟังนะ เป็นแค่นอนไร้ค่า ที่หลงลืมตาเกิดมาท่ามกลางดอกไม้ ร่างกายพร้อมบาง ดมกลิ่นหอมเย้ายวนหลากสีชี้ชวนให้หลงรักไม่ลาร้าง หลงรักเจ้าช่อดอกไม้ถึงใจ พี่ งั้นเอาท่อนแยกเลยดีกว่า แค่ใช้น้ำค้างเพื่อพอประทัง ตายังมองชื่นชมแค่เพียงดอกไม้ ไม่เคยคิดมองตัวเองจนชีวิตเจ้านอนก็ตายลงไป เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล ตัดสายได้ไงยังร้องไม่จบเลยเนี่ย
นี่มันเวลางานทำไมไม่ทำหน้าที่ของตัวเอง Stand up
ครับ
ตับเบะ
ครับผม
แต่งตัวไม่เรียบร้อย อู้งานละเลยหน้าที่ไม่มีใจบริการอ่ะที่สำคัญเมื่อกี้ใช้โทรศัพท์ ใช้ทรัพย์สินของบริษัทเพื่อการส่วนตัว ปั่นจิ้งหรีด100 ทีปฏิบัติ
ได้ครับ เอ๊ะ ว่าแต่คุณเป็นใครเนี่ย มาสั่งให้ผมทำโน่นทำนี่เนี่ย
ฉันชื่อเหมียว มาหาเฮียลุย
มาหาเฮียลุย แหม อยากจะเป็นนักร้องอยากจะเป็นดาราล่ะเซ แม่ <laughs> ขาวหมวย สวยใช้ได้นี่ แต่อย่างมากนะ ก็เป็นได้แค่พริตตี้เท่านั้นแหละ ถ้าหน้าตาอินเตอร์ไทยๆอย่างพี่อะ มันต้องอย่างพี่นี่ ซุปตา
ฉันไม่ได้มาเป็นศิลปิน พาฉันไปหาเฮียลุยเดี๋ยวนี้ ยามณเดชน์
รู้จักชื่อเราด้วย
<laughs> ยามณเดชน์ เดิมชื่อยำหยิก แต่พอเข้ากรุงเทพอยากทันสมัยเลยไปเปลี่ยนชื่อ ชอบร้องเพลง อยากเป็นนักร้อง ก็เลยมาสมัครเป็นยามที่สถานีนี้เผื่อว่าจะมีคนเห็นแวว แต่ก็ไม่เคยมี พ่อชื่อหมูแม่ชื่อเป็ดบ้านเกิดอยู่มหาสารคาม
เฮ้ย ทำไมวันนี้มันมีแต่คนรู้จักประวัติเราวะ
นี่นายไม่รู้เหรอว่าฉันเป็นใคร
เมื่อกี้ก็ลูกชายท่านประธาน นั่นแน่ งั้น คุณก็ต้องเป็น อันแน่ <laughs> เมียท่านประธาน
ไม่ใช่ ฉัน เป็นลูกสาวผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของที่นี่ ตั้งหาก
ลูกสาวผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสถานีเรา ณเดชน์
ครับ
นี่คุณเป็นลูกชายท่านประธานสถานีเรา
<laughs> ลูกชายท่านประธาน
เอ้า <laughs> รีบไปไหน
อ๋อ นี่ต้อง
รีบลงไปไหนวะ